Sonic X Shadow Generation ปฐมบทแห่งความมืด ตอนที่1 Shadow และ Maria Space Colony Ark 50 ปีก่อน
เร็วเข้า รีบหน่อย มาเร็ว อยากให้นายได้เห็นนั่นน่ะ
มีอะไรงั้นเหรอ
ช่างเถอะน่าดูสิ
แสง นี่มัน
มันคือแสงออโรรา แสงขั้วโลกเหนือไงล่ะ ถ้าอยู่บนโลก เราจะเห็นพวกมันได้แค่ในบางพิกัดละติจูดเท่านั้น แต่ถ้าเป็นบนนี้ เราสามารถเห็นพวกมันได้ทั้ง หมด
มาเรีย
ขอบใจนะ แค่มึนหัวนิดหน่อย ฉันไม่เป็นไร
แรงโน้มถ่วงที่เบาบางของที่นี่แค่ช่วยบรรเทาอาการป่วยเท่านั้น อย่าเผลอดีใจจนฝืนตัวเองสิ
นั่นสินะ อย่างที่นายว่านั่นแหละ แต่พอได้เห็นโลกที่งดงามขนาดนี้อยู่ตรงหน้าแล้ว มันอดใจไม่ไหวนี่นะ อยากให้ถึงวันที่เราจะได้กลับไปเร็วๆจัง
ฉันถูกสร้างขึ้นที่นี่ ไม่รู้ว่าบนโลกจะมีที่สำหรับฉันหรือเปล่า ศาสตราจารย์เจอรัลสร้างร่างที่ดีที่สุดอย่างฉันขึ้นมา ให้เป็นกุญแจสำคัญของยารักษา เพื่อใช้รักษาเธอ
ชาโดว์กับคุณปู่น่ะทำเต็มที่แล้ว แค่ได้ใช้เวลาร่วมกับทั้งสองคน ก็มีความสุขมากพอแล้วสถานการณ์ฉุกเฉิน พบความเสียหายเป็นวงกว้างในเขตอาวุธทดลอง ระบบควบคุมร่างทดลองจำนวนมากถูกปลดออก หุ่นยนต์นั่นกำลังมุ่งหน้าไปที่ห้องวิจัยของคุณปู่ ขอร้องล่ะ ชาโดว์ได้โปรดช่วยที
ฉันจัดการเอง เธอคอยอยู่ที่นี่นะ แล้วฉันจะกลับมา ขอสัญญา หยุดหยุด อะไร นี่มัน อะไรเนี่ย พวกเราคือการกองกำลังป้องกันประเทศ เริ่มการปราบปราม การงั้นเหรอ บุกเข้าจู่โจมอาร์คเพื่อทำลายหลักฐาน แต่น่าแปลก มันเกิดขึ้นเร็วเกินไป เอ๊ะ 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 ศาสตราจารย์เร็วเข้า
ชาโดว์อย่าลืมนะ
มาเรีย
ปัจจุบัน
เมื่อกี้มันไม่ใช่แค่ฝันร้ายธรรมดาแล้ว ทั้งหมดเริ่มขึ้นบนอาร์ค เจ้านั่นยังไม่ตายงั้นเหรอ ไม่เป็นไปไม่ได้ ต้องตรวจสอบให้แน่ใจ